กำลังแกะเพลงอยู่ค่ะ
เอ้า
เพลงอ้ายมนต์แคนกับอ้ายลำเพลิน เดี๋ยวถ้าแกะได้แล้วสิมาร้องให้ฟังเด้อค่ะ เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮา เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา ได้ส่ำนี้ล่ะ
แล้วก็กับแชมป์สี่สมัย หลังจากนี้เด็กๆทุกคนก็จะต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง ก็จะต้องออกไปนะคะ ลุยกับลีกต่างประเทศนะคะ ที่ตนเองนั้นได้รับโอกาสมา ต้องจากกันไปแล้วใครกันเล่า แฮะ ขอต้อนรับสองสาวไทย สู่ทีมแมวสีน้ำเงินแห่งญี่ปุ่น นูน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  Welcome กัปตันแนนของทีมชาติไทยเราเช่นกัน ทัดดาวนึกแจ้ง จะมาใน number 15 นะคะ และ welcome น้องนุกนิก ณัฐนิชาใจแสนนะคะ เซตเตอร์ดาวรุ่งทีมชาติไทย จะมาใน number 1 โจ FC ก็